ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน ก็คือแบบว่า บริจาคเลือดให้ยุงนะคะทุกคน มาบริจาคเลือดให้ยุง ก็คือเลือดเท่าดีนะนะ ก็เลยมาบริจาคเลือดให้ยุงนะคะทุกคน ยุงดื่มไปลิตรหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ดื่มไปเป็นลิตรแล้ว ขณะนี้เดี๋ยวเราก็เข้าบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านนะทุกคน นั่งให้อาหารย่อยนะคะทุกคน กินเยอะเกิน กินอาหารเยอะเกินนะคะทุกคน นั่งไล่ยุงอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน ไล่ยุงอยู่หน้าบ้านนี่แหละ บรรยากาศหน้าบ้านก็คือมันเส้นกลางจะไปเป็นเส้นทางถนนนะคะทุกคน เรานั่งอยู่นี่บนหน้าบ้านของเรานะคะ ตรงนั้นก็เป็นบ้านของเขาเจ้านะคะทุกคน บ้านของเขาเจ้านะคะ บ้านของเขานะคะทุกคน ข้างบ้านจะมีไฟโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน ไฟโซลาร์เซลล์ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน อีกประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ เราจะลงแล้ว เพราะว่าขี้เกียจตบยุงนะคะทุกคน ขี้เกียจตบยุง ยุงกินเลือดไปหลายลิตรแล้วนะคะทุกคน ยุงกินเลือดไปหลายลิตรแล้ว ยุงเยอะนะคะทุกคน ยุงเยอะ ยุงเยอะนะคะทุกคน ว่าจะมาจอบดูกันนะคะทุกคน ว่าจะมีจริงอย่างวันนั้นหรือเปล่า นะคะทุกคน จอบดูผีหลอก